สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะทำเมนูผัดเนื้อแดง อร่อยที่สุดในย่านนี้ค่ะ เริ่มทำกันค่ะ เนื้อแดง น้ำสะอาด รากผักชี กระเทียมบุก สีผสมอาหาร ต้มไปประมาณ 20 นาที ด้วยไฟกลาง หั่นเนื้อบางๆตามขวางของลายเส้นเนื้อค่ะ น้ำมันพืช กระเทียมสับค่ะ ผัดจนหอมเหลือง อันได้จะผัดเนื้อสักนิดก่อนนะคะ และตามด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆ ซีอิ๊วดำ ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากัน ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำสะอาดได้ค่ะ พริกไทยป่น ผักคะน้า ใส่ก้านยอดผักคะน้าก่อนค่ะ ตามด้วยใบ หอมหัวใหญ่ เพิ่มความสวยด้วยพริกสีฟ้าแดงและเขียว ผัดให้ผักสุกนิดหน่อย ตักจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับการรับชม ใครชอบเมนูนี้ พิมพ์ชอบในคอมเมนต์มานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วก็แชร์ส่งต่อให้กับคนที่เราปรารถนาดีสำหรับวันนี้อันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อัญญาเวอร์